พอดีโอจะตัดต้นมะยงชิดนี้ทิ้ง พอหมดแรงก็มานั่งพักเล่นโทรศัพท์สักแป๊บ จนได้มาเห็นคลิปนี้
เลื่อยไฟฟ้าตัดแต่งกิ่งสูง Osuka ตัวเนี้ยพ่อมั่นใจ เชื่อว่าถ้าแม่เห็นแล้วเนี่ยผ่านฉลุย
พอโอ๊คเห็นพี่ชาคิดเขาใช้แล้วก็ต้องจัดมาไว้สักตัวเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงไร้สายของ Osuka ได้มาแล้วก็ลุยได้เลยครับ มาช่วยเบาแรงในการตัดต้นมะยงชิดของโอ๊คไปได้เยอะเลย จะกิ่งเล็กกิ่งใหญ่จัดการได้สบาย มาพร้อมกับเลื่อยโซ่ขนาด 6 นิ้ว จะซอกเล็กแค่ไหนก็เข้าได้สบายครับ ใช้งานง่ายสะดวกทน ใช้คู่กับแบตเตอรี่ 20 โวลต์ที่แถมมาให้ในกล่อง น้ำหนักเบาผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ โอ๊คก็ตัดต้นออกไปได้แทบหมดแล้ว หรือจะเอาแบบสูงสุดๆไปเลย เอาสี่ท่อนมาต่อกันก็ได้ยาวประมาณสัก 3 เมตร และตรงส่วนหัวเนี่ยสามารถปรับงอได้ถึง 180 องศาเลยนะครับ โอ๊คจะมาตัดกิ่งสะเดาที่ยื่นออกมาเยอะๆ แต่นี่โอ๊คก็พยายามเอื้อมไปหน่อยไม่ดีนะครับ อย่าทำตาม กดเร่งเครื่องแล้วก็ตัดได้เลย กิ่งก็หักหล่นมาสบายๆ แต่ก็เกือบโดนไม้ฟาดซะแล้ว ใครจะตัดต้องระวังให้ดีนะครับ แล้วเราก็ถอดออกมาเป็นแบบมือจัดมาซอยกิ่งใหญ่ๆให้เล็กลง จะได้ขนย้ายไปทิ้งได้ง่ายๆครับ ของดีๆแบบนี้มีติดสวนไว้ดีที่สุด พี่ชาคิดมีแล้วโอ๊คมีแล้ว เพื่อนๆมีกันหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีไปกดที่ตะกร้าเลือกซื้อได้เลยนะครับ